สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรังสิมัน รุ่งเรือง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 อยู่โรงเรียนบ้านปากช่องครุสามัคคี 1 วันนี้จะมาท่องบทอาขยาน ตั้งไข่ล้มต้มไข่กิน ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ จะตั้งใยไข่กลม ก็ล้มสิ้น ถึงว่าไข่ล้ม จะต้มกิน ถ้าตกดินเสียก็อด หมดฝีมือ ตั้งใจเรานี้จะดีกว่า อุตส่าห์อ่านเขียน เรียนหนังสือ ทั้งวิชาสารพัด เรียนหัดปรือ อย่าดึงดื้อตั้งไข่ ร่ำไรเอ่ย